เซรั่มเมญ่าแมงโก้ตัวนี้นะคะคำถามนะคะก็คือว่าทำจากอะไรนะคะใน ingredient หรือส่วนผสมของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวไฮยาลูรอนนะคะ ตัวไฮยาลูรอนนี่จะช่วยในเรื่องของให้ผิวนุ่มฟูนะคะ แล้วก็ช่วยกักเก็บน้ำบนผิวด้วยนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นตลอดเวลาทำให้ริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะ ใครที่เป็นหลุมสิวก็สามารถเลี่ยงเนื้อได้นะคะ ช่วยเติมเต็มร่องลึกนะคะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองคือมีเบต้ากลูแคนนะคะ เบต้ากลูแคนเนี่ยจะช่วยในลดในเรื่องของการอักเสบ การระคายเคืองนะคะ แล้วก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ลดริ้วรอยบนหน้าผาก รอบดวงตา เก็บเปลือกตานะคะ ถุงใต้ตา กระชับรูขุมขน ปรับผิวให้เรียบเนียน ปรับผิวให้นุ่มฟูนะคะ ก็คือใครที่แบบเป็นริ้วรอยร่องลึกนะคะ หรือหน้าห้อยนะคะ ไม่กระชับนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยยกกระชับให้ด้วยนะคะ ตัวที่สามนะคะเป็นวิตามิน บี สาม นะคะ ป้องกันการเกิดริ้วรอย เพิ่มอิลาสตินช่วยทำให้ผิวกระชับนะคะ แล้วก็เซรั่มจะซึมลึกลงไปทำให้ผิวชั้นในแข็งแรงด้วยนะคะ เพิ่มความขาวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยผลิตเซลล์ผิวใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็เซลล์ผิวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ตัวต่อไปนะคะเป็นวิตแยมนะคะ ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูผิวให้ผิวกระชับแต่งตึงและยกกระชับหน้าปรับหน้าให้เรียวเป็น V shape นะคะ อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะของเซรั่มทั้งสองตัวนี้นะคะ เหมือนกันนะคะสองตัวค่ะ